เบิดแล้วเนาะ
สวัสดีครับ พี่น้องที่รับชมที่เคารพครับ
คาดว่าขยะสิหลายนะบ่แม่นขยะน้อยบ่มันน่ะ
คลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้อง
ทำท่าฝนสิตกอยู่เลยแต่ว่าขยะคนมันหลายนะ
มา รับชมการซื้อขายขยะ
อ้างแล้วบ่ได้มาดอกเนาะ
ของธนาคารขยะชุมชน หมู่สี่หมู่หก เทศบาลตำบลร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
หันละได้หน่อยใต้กล้องบ่ ได้หน่อยนะ
ธนาคารขยะแห่งนี้ก็ ถือว่าเป็น อีก จุดหนึ่งครับ ในจำนวนหลายแห่งที่มีอยู่ ในเทศบาลตำบลร่องคำครับ ที่ได้จัดทำขึ้นนะครับ ภายใต้นโยบายของผู้บริหารเทศบาล นะครับ นี่เป็นการทำงาน ที่พี่น้องเห็นนี่ครับก็ถือว่าเป็นการทำงาน ของสมาชิกธนาคารโดยคณะกรรมการ ที่ได้รับการแต่งตั้งมาให้ทำหน้าที่
ไปหอดวัดได้กินข้าวต้มแล้วมอง
ในส่วนต่างๆนะครับในการจัดซื้อ
ตอนนี้
ขยะนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ ย้ายเข้าสากนะครับวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบ เทิงมีพายุเข้ามาพร้อมนะครับมีฝนมีฟ้าครึ้ม ก็บ่ฮู้ว่าสิมีพี่น้องมาขาย ขยะได้ส่ำใดนะครับแต่ผมก็สิขอถ่ายทำให้พี่น้องได้เห็น บรรยากาศ ได้เข้าใจนะครับว่ามีสิ่งเหล่านี้อยู่ในเทศบาลร่องคำเรานะครับ
ใส่ใส่
สาระสำคัญในการจัดตั้งธนาคารขยะนะครับ
รอ
ก็เพื่อว่าให้พี่น้องได้
รอรอไป บ่
รับรู้และเข้าใจในการ
เดี๋ยวมาหาผู้อื่นหาผู้อื่นมาแบบ
จัดการขยะ บ่ว่าสิระดับครัวเรือนของพี่น้องเองหรือเห็นความสำคัญของความเป็นไปของขยะโลก
เอาสกินมานี่พุ่นพุ่นพุ่นสกินอันนึงเดี๋ยวนะ
บ่อนะมันแตก
เบิดเรามาสกินนี่
เป็นมันบ่พอมันเป็นแตกซื่อๆเลยน่ะ
เบิดไปสกิน
เบิดไป
เอาคืนเอาคืนไปใส่กันไปยัง
เขาไปเอาอยู่เจ้านั่นเขาไปเอาของเขาอยู่
อืม
มีผู้มาขายขวดแตกบ่วะ
หาโลเอา อ่อนสี สองโลเอาไป
เทศบาลให้ความสำคัญในการ จัดการขยะอยู่สามช่วงสามระยะที่สำคัญครับ
เอาออก
บ่ว่าสิเป็นระดับต้นทาง กลางทางหรือปลายทางนะครับที่เข้าใจกันนะครับ
อันนี้สายยางนะ สายยางสิบสอง
อ้าว
ที่ว่าสามช่วงนั้นก็คือต้นทางก็คือขยะจากครัวเรือนพี่น้องก่อนที่ไปถิ่ม
อันนี้
ขยะ
ผู้ซอย
ที่เทศบาลจัดให้ครับ
ผู้ซอยใหญ่น้ำน้ำใหญ่ที่หันเรามาสืบเบิ่งอยู่
กลางทางก็ก็คือการขนย้ายถ่ายเทของเทศบาลไปกำจัดครับสำหรับปลายทางก็คือการ กำจัดขยะประเภทต่างๆครับให้เกิดความเหมาะสม โดยหลักวิธีที่ถูกต้องต่อไปนะครับ
เขียนอยู่มั้ง
คือระยะการจัดการขยะที่ว่าสามระดับ ช่วงเส้นทางครับ อันนี้ก็คือ คณะกรรมการเรานะครับในฝ่าย การเงินนะครับที่ คิด ตัวเลขนะครับจากที่มีการสั่ง สินค้าพี่น้องแล้วสั่งขยะพี่น้องแล้วนะครับก็มา ฝ่ายนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นใบซื้อขายนะครับบอกราคาว่างวดนี้เราซื้ออิหยังราคาเท่าใดนะครับ อันนี้คือ
อยากเฮ็ดเป็นสารคดีไว้อยู่
นี่เป็นเจ้าหน้าที่
งานธนาคารขยะของ
ของเทศบาลนะครับ
กลัวมันหายไป
เทศบาลเนาะ
ที่
รักษาไว้
ส่งมาเป็นพี่เลี้ยงเรานะครับ
ปฏิ
นี่คือคณะกรรมการครับ สมุดนี่เป็นสมุดฝากธนาคารแต่ละครัวเรือนที่มีอยู่เป็น รหัสเพมันนะครับ
เงินเงินเก่าเนาะค่ะ ที่ยังคงเหลืออยู่สามร้อยแปดสิบสี่บาทมื้อนี้ขายได้สี่ร้อยแปดสิบสามบาท รวมแปดร้อยหกสิบเจ็ดบาท ถอนบ่คะ
เฮาก็ซ้ำนี่เนาะ
ยายเอาอยู่บ่ค่ะแผ่นนี้
วัยรุ่นเขาแม้การเปลี่ยนแปลงที่เร็ว
บ่จ้ะบ่เอาดอกเนาะเดี๋ยวจะสิเอาไปไปกรอกลงด้วยค่ะเซ็นรับเงินตรงนี้นะคะ
โอ้เฮาบ่ทันได้กรอกใบนั้นนะ
จ้ะ
เดี๋ยวเอาเลย
เดี๋ยวจะไปนั่งกรอกอยู่หม้องเฮ็ดงานก็ได้ค่ะ
จากการได้จัดตั้งธนาคารขยะนะครับก็ได้มีการอบรมให้ความรู้พี่น้องสมาชิกนะครับให้พี่น้องก็ได้ประโยชน์หลายอย่างจากการเป็นสมาชิกธนาคารขยะนะครับ พี่น้องก็ได้เรียนรู้การ แยก ประโยชน์จากขยะในประเภทต่างๆไปใช้นะครับขยะอินทรีย์เอาไปใช้จั่งใด เป็นประโยชน์หยังขยะรีไซเคิลจั่งใดขยะอันตรายหรือขยะพิษพี่น้องสิจัดการจั่งใดจั่งซี้เราก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับ
โอ้ยเอา ใครทำให้นั่น ใครทำหนวดให้
มีการคัดแยกขยะแล้วก็ เฮ็ดให้ขยะที่พี่น้อง สิถิ้มมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับตามแต่ละประเภท นะครับที่เพิ่นได้รับซื้อนะครับอันนี้ก็ให้พี่น้อง มีความรู้ความเข้าใจ ครับบางคนก็สามารถ มีเงินขายฝากไว้กับธนาคารเทื่อละสี่ร้อยห้าร้อยนะครับในแต่ละงวดซื้อ
แม่นเอาไปให้ เบิกแล้วบ่
ที่เรา กำหนดซื้อเนาะครับ หลังจากมีการจัดตั้งธนาคารขยะแล้วนะครับเทศบาล ก็ มี
ไปเบิ่งกันบ่ไปเบิ่ง
ภาระน้อยลงนะครับเพราะว่าพี่น้อง ได้ให้ความสำคัญในการแยกขยะ บางคนเศษใบไม้ นะครับซึ่งเป็นขยะอินทรีย์
แดงเบิด
พี่น้องก็นำไปเฮ็ดปุ๋ยนะครับก็บ่ได้มาถิ้มในส่วนกลางนะครับ
บ่ละติจ้ะ
มันเบิดเลย
โอ้ย บ่แม่นดอกคนตัวเด้อบัดนี้
ปองปองปองแปง
มานี่ กระป๋องก็มีบัดนี้ มาเบิ่งมาเบิ่ง
ป๋องใบเดียวสิว่าเลย
ยัดใส่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาตัวเดียวเน่าเบิดของเดียวเนี่ยเขาว่า
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว มาเบิ่งนี่บ่ทันได้แก่อยู่นี่
อันนี้แตกอีดอกนี่
บีบหลังป้องแป้งนะ
บ่ได้หรอก
บ่ได้เองก็
แก่เลย
เปเป็นกระป๋องก็ดิ
เอาลงซะตะกลางสอง
มีกระสอบไหมบ่ขอกระสอบผู้ซอยเพื่อนแล้วมื้อนี้มีบ่
สองอันนี่
ที่ผมได้กล่าวมาก็เป็นประโยชน์เพียงบางส่วนครับที่มาเว้ามานำเสนอให้พี่น้องฟังให้พี่น้องได้เห็นนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เป็น ข้อดีนะครับที่พี่น้อง สมา
ปลาตัวเดียวเน่าเบิดของก็ยังว่า
ชิกธนาคารนะครับมีความพึงพอใจในโครงการนี้นะครับ สำหรับพี่น้องผู้สนใจ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แนวใดจั่งใดก็ ผมก็สิขึ้นเบอร์โทรไว้ในท้ายๆคลิปนะครับเด้อ ให้พี่น้องสนใจโทรมาหาทางคณะกรรมการธนาคารขยะ ชุมชนก็ได้นะครับ หรือติดต่อมาทางเทศบาลตำบลร่องคำก็ได้ครับ
หักเจ้าซาแล้วมื้อนี้
อันนี้ฝนตกค่ำนะครับ
คือหักแล้ว
ฝนเพิ่งตกไปเพิ่งเมื่อกี้นี่ครับ พี่น้องเราก็ได้เข้าร่มไปรอบแรกแล้ว กลับออกมาขายอีกนะครับ เราใช้เวลาในการซื้อแค่ครึ่งมื้อนะครับ เพื่อให้ คณะกรรมการผู้มีภารกิจไปทำงานเจ้าของนะครับ เราซื้อกำหนดเวลาสั้นๆแต่ว่าเพื่อเร่งรัดให้พี่น้องได้เร่งออกมา ขายนะครับเพื่อบ่ให้เสียเวลาการทำงานของคณะกรรมการนะครับ
ไปขั้นที่สองเที่ยวสองบ่ เที่ยวสองนะ
อันอันนี่โอ้ไอ้อันสร้างสร้างสามนี่มา
นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศฝนตกไปเมื่อกี้นะครับ
เม็ดนุ่น เท่าไหร่
มื้อนี้ฝนตกนะครับทางคณะกรรมการ ก็มีความลำบากในการทำงานพอสมควรครับแต่เราก็ ทำหน้าที่ให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ
แม่นบ่ลูกแม่นของเขาบ่
เปียกกันเปียกเบิดครับเทิงคนขาย และคนซื้อนะครับ นี่ก็เป็นเยาวชน ลูกหลานในชุมชนนะครับที่ เขานำขยะมาขายมื้อนี้หลายรอบครับฝนตกค่ำก็สู้ครับ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของชุมชนนะครับที่มีเยาวชนให้ความ
บ่ต้องเอากันหรอกเนาะ
สำคัญในโครงการต่างๆของเทศบาลครับ
คือเจ้าของอะแหละผู้รับเงิน
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึง ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็ฝากพี่น้องได้ติดตามเรื่องราวของ ผมในช่องเกษตรมือใหม่ ในคลิปต่อๆไปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ